ตติยชนสูตร เรื่องกรรมเหนี่ยวรั้งสัตว์ไว้ในภพ เทวดาองค์หนึ่งทูลถามพระพุทธองค์เหมือนในปัทมชนสูตร มีต่างออกไปเฉพาะประโยคคำถามสุดท้ายที่ทูลถามว่าอะไรเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งสัตว์ ซึ่งมีพระดำรัสตอบว่า กรรมเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งสัตว์ พระสูตรนี้ไม่มีคำอธิบายในอรรถกถาคำว่าปรายนัง แปลได้หลายใน แปลว่า เป็นที่ไปในเบื้องหน้าก็ได้ แปลว่าล่วงลับไปก็ได้ แปลว่าเครื่องเหนี่ยวรั้งหรือเครื่องยึดหน่วงก็ได้ นอกจากนี้ยังแปลได้ว่าเครื่องค้ำจุนที่พำนัก เครื่องช่วยบรรเทาทุกข์ จบตติยชนสูตร